เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศูนย์วิวัฒน์พลเมืองค่ายตากสิน กองพันสัตว์ต่าง กรมการสัตว์ทหารบก อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ นายประจนปลัดสกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมายให้ นายวีรพันธ์ ดีอ่อน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดโครงการแก้ไขปัญหาผู้เสพและผู้ติดยาเสพติด ในรูปแบบศูนย์ขวัญแผ่นดิน จังหวัดเชียงใหม่ รุ่นที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเชียงใหม่ กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้ผู้เสพและผู้ติดยาเสพติด เกิดแรงจูงใจในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเหมาะสม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ผ่านการบำบัดรักษายาเสพติด ให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล และเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนางสิริพรสิริโสดา ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม
เราได้ทำงานร่วมกับทุกหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานป้องกันปราบปรามยาเสพติดภาคห้า เจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ทหาร รวมทั้งเจ้าที่ของกระทรวงยุติธรรมทุกหน่วยกระทรวงแรงงานทุกกระทรวงทบวงกรมที่ตั้งอยู่ในจังหวัด ได้ร่วมไม้ร่วมมือกัน แก้ไขปัญหายาเสพติดในสามมิติไม่ว่าเป็นมิติของการป้องกันมิติของการปราบปรามและมิติของการบำบัด ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขรับผิดชอบหลัก ก็ต้องเรียนว่าวันนี้นะครับทางศูนย์ขวัญแผ่นดิน ของทางสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดก็ได้จัดให้มีการอบรม จำนวนห้าสิบท่านซึ่งเป็นรุ่นที่สองแล้ว ก็พบว่า ทั้งห้าสิบท่านเป็นคนที่อยู่ในวัยทำงาน คนที่มีกำลังวังชา มีสติปัญญาในการที่จะพัฒนาประเทศได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือมีความตั้งอกตั้งใจในการอบรม แล้วก็ตั้งมั่น สัจจะในการที่จะกลับไปเป็นคนดีของสังคมต่อไป ก็นับว่าเป็น กลไกหนึ่งในการที่จะช่วยกันพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองของเราต่อไปตามนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และสิ่งที่น้องๆจะได้รับครับนอกจากความรู้เรื่องพิษภัยยาเสพติดแล้ว เรายังมีการให้ความรู้เกี่ยวกับการฝึกอาชีพเกี่ยวกับการทำจิตใจให้ผ่องใส รวมถึง การที่จะให้น้องๆเนี่ยได้ช่วยนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมครั้งนี้ไปขยายผลต่อยอดในพื้นที่ในสังคมและครอบครัวของน้องๆเอง ในการที่จะเป็นคนดีของสังคมในการที่จะกลับตัวกลับใจเพื่อที่จะให้เป็นที่รักของครอบครัวในครอบครัว และที่สำคัญก็คือ ทำให้ทุกคนได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ สามารถที่จะป้องกันโรคที่กำลังแพร่ระบาดในขณะนี้ได้ แล้วก็ทำให้มีรายได้ในการที่จะดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างสันติสุขต่อไปครับ